หนุ่มกะลาเคลื่อนไหวแตกหักลบรูปเมียหลวงทิ้งหมดค่ะ ชัดเจนอยู่ข้างใคร ในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม เพจที่ใช้ชื่อว่าทนายเมียหลวง ได้โพสต์ระบุข้อความว่าคดีไม่สามารถเจรจาไกล่เกลี่ยได้ เพราะทั้งคู่กรณีไม่มา โจทก์กล่าวอ้างว่าจำเลยได้แสดงตนโดยเปิดเผยในทำนองชู้สาวกับสามีของโจทก์จึงเรียกสิทธิ์ค่าทดแทน สิบ ล้านบาท จำเลยให้การต่อสู้ว่าจำเลยเป็นแค่แฟนเพลงของสามีโจทก์ไม่ได้แสดงตนเป็นเปิดเผยกับสามีโจทก์ในทำนองชู้สาวเป็นการกล่าวอ้างลอยๆ โจทก์คาดเดาไปเอง โจทก์จึงไม่มีสิทธิ์เรียกค่าทดแทนค่ะ เมื่อคดีไม่สามารถตกลงกันได้ จึงต้องมีการเลื่อนสืบพยานกันในวันที่ สิบห้า ถึงพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อไปค่ะ เปิดหลักฐานให้ศาลตัดสินครับศาลเท่านั้นคือผู้ตัดสิน แฮชแท็กแพงที่ไม่ต้องพยายามค่ะ ล่าสุดเพจข่าวบันเทิงช่องแปดได้ออกมาโพสต์ระบุข้อความว่าเกิดอะไรขึ้นกับหนุ่มกะลา ได้ลบรูปเมียทิ้ง ฝั่งแม่จูนรีโพสต์อย่าสำคัญตัวเองผิดเจอกันรายงานต่อว่า ตั้งแต่เกิดเรื่องพี่หนุ่มพี่จูนไม่ค่อยได้คุยอะไรกัน เจอหน้าทีทักไลน์คุยกันเรื่องหย่า คุยแต่เรื่องลูกเท่านั้น เจอหน้ากันถามหาลูกหรอก็อืมพยักหน้านะ แยกย้ายกัน แม่ไปทำงาน พ่อหนุ่มก็มาหาลูก มันเกินไป สองสาม เดือน เจอกันไม่มีกี่ครั้ง เจอกันก็พยักหน้าอืมๆค่ะ